ทำไมการปล่อยวางถึงเป็นกุญแจสู่ความสงบสุข ชีวิตที่วุ่นวายและการยึดติดกับความทุกข์ในยุคสมัยที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงรวดเร็วการติดอยู่กับความคิดความรู้สึกหรือความคาดหวังบางอย่างสามารถทำให้เราหลงอยู่ในวังวนของความเครียดและทุกข์การปล่อยวางกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความยุ่งเหยิงของชีวิตและพบกับความสงบสุขที่แท้จริงแต่การปล่อยวางนั้นคืออะไรและทำไมมันถึงมีความสำคัญนัก 1. การปล่อยวางคืออะไรการปล่อยวางไม่ได้หมายความมาว่าเราจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหรือเลิกสนใจในชีวิตแต่คือการไม่ยึดติดกับความคาดหวังผลลัพธ์หรือความผิดหวังในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เป็นการยอมรับว่าไม่ใช่ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามที่เราต้องการและนั่นก็ไม่เป็นไรเพราะในความเป็นจริงชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา 2. ประโยชน์ของการปล่อยวางพบกับความสงบสุขภายในเมื่อเราปล่อยวางความกังวลและความกลัวเราจะพบว่าจิตใจของเรามีความสงบมากขึ้นไม่ต้องดิ้นรนหรือพยายามควบคุมทุกอย่างการปล่อยวางช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆด้วยความสงบเยือกเย็นนอกจากนี้การปล่อยวางยังทำให้เราปลอดภัยจากความเครียดลดความวิตกกังวลและส่งผลดีต่อสุขภาพจิตโดยรวม 3. วิธีเริ่มต้นฝึกการปล่อยวางการฝึกปล่อยวางอาจดูเป็นเรื่องยากในตอนแรกแต่สามารถเริ่มต้นได้จากขั้นตอนง่ายๆเช่นยอมรับความไม่แน่นอนเรียนรู้ว่าบางสิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้และเป็นเรื่องธรรมดาที่สิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดอยู่กับปัจจุบันฝึกสมาธิหรือการหายใจลึกๆเพื่อช่วยให้เราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ให้อภัยและละทิ้งการให้อภัยตัวเองและผู้อื่นช่วยปลดปล่อยเราออกจากความโกรธและความเจ็บปวดบทสรุปการปล่อยวางคือกุญแจสู่ชีวิตที่สงบสุขในที่สุดการปล่อยวางเป็นเสมือนกุญแจที่ปลดล็อกจิตใจให้หลุดพ้นจากพันธนาการของความคิดและอารมณ์ที่ทำให้เราทุกข์เมื่อเรายอมรับในความเป็นไปของชีวิตและไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราจะพบความสงบสุขที่แท้จริงอยู่ภายในตัวเราเองเข้ามาแบ่งปันความคิดและประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น